รอเทาะติ ตอนนี้ 1 ชั่วโมงกว่า เดี๋ยวปาเสอีกจักหน่อยก่อนเนาะ ร้องเพลงให้หมู่ฟังแหน่ อุ้ย เพลงอะไรดี เดี๋ยวหาเพลงก่อนนะคะ คุณบ้องหัวม่วน ปูปูโปโป เอาฉันย้านฟ้าแหม ยามมันเหลี่ยมฉันก็ย่างหนีจากโทรศัพท์ โอ้ my god ยามมันเซาเหลี่ยมฉันก็ตอดเข้ามาหาทุเจ้าว่ายอด ยามมันเหลี่ยมฉันก็ถอยออกนี่แหม ก็จะ <laughs> โทรศัพท์มันบ่แม่น มันเป็นเน็ตเครือข่ายมือถือแหม มันก็จะนั่นเนาะ กะโน กะโนแปลว่าหยัง ปูปูโพโพแท้ติ เอา แบตไมโครโฟนก็สิเบิดคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อ ฉันสิหาเพลงมาร้องสู่เจ้าฟังเด้อ เจ้าตั้งใจฟังเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะหาเพลงแป๊บนึง ที่นี่เราจะไม่ ถ้าเข้ามาที่นี่เพื่อนจะไม่ค่อยได้ยินเพลงเพราะนะคะ แต่เราจะมาเอามิตรภาพ จะร้องในเวอร์ชันของ Chanisara เด้อ เพลงหยังน้อเนาะ เพลงเป็นตาร้องได้ มีนำบ้านนำเมืองเขาบ่น้อเนาะ ความสามารถพิเศษของเธอเป็นหยังเอง โอ้ย นอนเว็นพุ้นละ เพลงนี้จ้ะ เด้อ ร้องปากเป่าเด้อ บ่ได้ใส่ดนตรี คุ้มไปลบอันที่มีดนตรีออก คือยังเฮ็ดบ่เป็น เต้นไปนำแหน่ติ เอา ฉันยังเต้นบ่เก่ง เดี๋ยวเด้อ เต้นจั่งใดน้อเนาะ <laughs> มันเป็นแต่เพลงเต้นอยู่บ่นี่ มันแม่นเพลงเต้นนี่ เดี๋ยวเด้อ จินตนาการในหัวใจนะคะพี่น้อง มันก็มืดเนาะ ไฟมันดับนะ ไฟดับภาษาบ้านเขาว่าหยังเนาะ ต่างชาติที่ว่าทำไมเธอไม่เปิดไฟ ไฟมันดับเนาะ ไฟฟ้าดับเนาะค่ะพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าฟ้าวร้อง รอฉันก่อน ฉันหายใจลึกๆ ก่อน เอาเพลงที่เจ้าฮ้องจบ บ่ค่อยมี คันเพลงใดที่ฉันฮ้องจบ ฉันจะฮ้องบ่ค่อยถืก ฉันจะร้องผิดนะคะพี่น้อง ฉันก็ตกภาษาไทยหลายอยู่ ตอนนี้ฉันสิไปเป็นนักเรียนใหม่แล้ว ฉันไปสมัครเรียนการศึกษานอกโรงเรียนแล้วพี่น้อง คุณครูก็อยากรับแน่ บ่อยากรับแน่แหละ <laughs> คงไม่แก่เกินเรียนหรอก เมื่อฉันตั้งท่าสิร้องเพลงนี่ คันฟ้าเหลี่ยมฉันก็สิโดดเนาะค่ะพี่น้องเด้อ เอา โน้ตคือบ่ขึ้นมาให้ฉันท่อง เดี๋ยวเด้อ ฉันจองเด้อพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนเอา มาแล้ว มาแล้ว นวลนางน้องกลางจ้อง พี่นี่แอบมองนานสองนาน เสื้อทรงรัดเอวสั้น ยืนเฝ้าหน้าร้านดูเข้าที พูดจาอ่อนหูดูดีดี บ่สร้างเจ้ามีแม่ศรีล้านนา ของถูกของแพงคนแย่งกันซื้อ ฝากไว้เป็นชื่อฝีมือไทย ทุกสิ่งสวยงามางแบบชาวเหนือ อุดหนุนจุนเจือเพราะถูกใจ ก็แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ เธอคงรู้ดี ส่งยิ้มให้ก่อน ส่งยิ้มให้หล่อน แล้วกลับไปนอนฝันดี นะ ดนตรีในหัวใจนะ เต้นเข้าไป แต่เบิ่งว่าหมาเห่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ มีคนนั่นมาหาไต่อึ่งบ่ นวลนางน้องต่างจ้อง เธอมีเจ้าของกันหรือยัง ถ้ายังขอจงช่วย ยกมือบอกด้วยพอชื่นใจ รับรักพี่โตยจะได้ไหม บ่ซ้ำเชียงใหม่สาวไทยล้านนา ขออยู่ขอตุยพูดไม่อายแล้ว จอดไม่ต้องแจวแล้วสิหัวใจ แต่เล็กจนโตมาจนป่านนี้ เพิ่งจะพบของดีที่ถูกใจ ก็แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ แอบรักเธออยู่ เธอคงรู้ดี ส่งยิ้มให้ก่อน ส่งยิ้มให้ก่อน ส่งยิ้มให้หล่อนแล้วกลับไปนอนฝันดี ทุกคนต้องมีดนตรีในหัวใจนะ จินตนาการเอาเลยค่ะ จะเอาจังหวะเร็วๆ หรือช้าๆ นะคะ เจ้าสิเอาแบบแรป หรือเจ้าสิเอา slowly นะคะ ก็เต้นไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฉันจะร้องไตเติ้ลให้แล้วเจ้าไปต่อยอดเอาได้บ่คะพี่น้อง เพราะว่าฉันร้องบ่ค่อยจบ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ Chanisara channel ซาร่านะคะ ก็จะปิดบ้านนะเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ สบายดีสุผู้สุคนนะคะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่เด้อค่ะ See you again เด้อค่ะ ขอบคุณน้ำจิตน้ำใจจากเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ Thank you so much นะคะ เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่